กลยุทธ์ที่ สิบสอง จูงแพะติดมือ คว้าโอกาสเล็กๆ ระหว่างทาง โดยไม่ต้องออกแรงมาก เมื่อเดินผ่านฝูงแพะ ก็คว้าติดมือมาสักตัว อย่ามองข้ามของเล็กน้อย เพราะในสนามกลยุทธ์ แค่หยิบอะไรบางอย่างมาติดมือในจังหวะที่ไม่มีใครมอง ก็อาจเปลี่ยนศึกใหญ่ให้คุณได้เปรียบมหาศาล ไม่ใช่ทุกชัยชนะต้องได้มาจากแผนใหญ่ บางครั้งเพียงแค่คุณมือไวพอ รู้ว่าจังหวะไหนควรหยิบ รู้ว่าระหว่างความวุ่นวาย มักมีของมีค่าหลุดรอดสายตา กลยุทธ์นี้ไม่เน้นโจมตี ไม่เน้นบุกทะลวง แต่มันคือศิลปะของการฉกฉวยโอกาส โดยไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังทำอยู่ ฉากในสามก๊ก สุมาอี้ลอบเก็บเสบียงจากความวุ่นวาย ช่วงที่แผ่นดินวุ่นวายหลังการรบระหว่างจกก๊กและวุยก๊ก หลายค่ายทัพร้างเปล่า ยุ้งฉางไม่มีคนเฝ้า แม่ทัพส่วนใหญ่มัวแต่จัดการเรื่องเชลย หรือฟื้นฟูขุมกำลัง ซูมาอี้ผู้มีสายตาเฉียบคม ไม่ได้ใช้เวลานั้นเพื่อพักหรือฉลอง แต่กลับส่งคนไปกวาดเสบียง ยึดคลัง ยึดม้าและอาวุธจากค่ายร้างโดยรอบ บางที่เขาแค่ผ่านไปเฉยๆ แต่กลับได้ของติดมือกลับมาเต็มขบวน ในสายตาคนอื่น เขาไม่ได้ตีใครเลย แต่ในสายตาของผู้มีปัญญา เขาชนะแบบไม่ต้องรบ วิเคราะห์กลยุทธ์ จูงแพะติดมือ กลยุทธ์นี้ใช้เมื่อศัตรูเผลอ มีช่องว่างชั่วคราว หรือระหว่างที่กำลังเกิดความวุ่นวาย หัวใจของกลยุทธ์นี้คือ อย่าปล่อยให้โอกาสเล็กๆ หลุดลอยไป แม้จะดูไม่มีค่าในตอนนั้น แต่อาจกลายเป็นตัวเร่งให้ชัยชนะใหญ่ตามมา และสิ่งสำคัญคือทำอย่างแนบเนียน เพราะหากคุณหยิบชิ้นใหญ่เกินไป ศัตรูอาจรู้ตัว แต่หากหยิบพอประมาณ เขาอาจไม่รู้ว่าคุณได้อะไรไปบ้างนำไปใช้จริงในชีวิต ในทางธุรกิจ ระหว่างที่คู่แข่งกำลังจัดการวิกฤตภายใน จงรีบเปิดตัวสินค้ารอง หรือเจรจากับพาร์ทเนอร์ของเขา เมื่อเห็นข้อมูลที่ไม่มีใครใช้ จงรีบนำไปวิเคราะห์ต่อ ในทางการงาน เวลาคนอื่นกำลังหาทางรอดจากความวุ่นวาย คุณอาจเข้าไปช่วยเล็กน้อย แล้วเรียนรู้จากข้างใน หรือได้โอกาสเข้าถึงข้อมูลสำคัญที่ใครไม่ทันระวัง สำหรับชีวิตทั่วไป เวลาเกิดความสับสนในกลุ่ม บางครั้ง คุณอาจยื่นมือเข้าไปเล็กน้อย แล้วได้ใจคนทั้งกลุ่ม หรือแค่รู้จักมองว่า ใครกำลังวุ่น แล้วเข้าไปเก็บช่องว่างที่เขาเผลอทิ้งไว้ โอกาสไม่เคยอยู่กับคนที่แข็งแรงที่สุด แต่มักอยู่กับคนที่รู้จักฉกฉวย โดยไม่ทำให้ใครระแวง บทสรุป กลยุทธ์จูงแพะติดมือ ไม่ได้เน้นแย่งชิงอย่างโจ่งแจ้ง แต่มันคือการใช้ความนิ่งและไหวพริบ เพื่อหยิบเล็กผสมน้อยระหว่างทาง และเมื่อสะสมมากพอ ของเล็กที่ได้มาจากความแนบเนียน ก็อาจกลายเป็นสิ่งที่พาคุณขึ้นนำโดยที่ไม่มีใครทันสังเกต บางครั้ง คุณไม่ต้องล้มศัตรู แค่เดินผ่านเขา แล้วคว้าอะไรติดมือกลับมา เพียงพอสำหรับความได้เปรียบ ตอนหน้า กลยุทธ์ที่ สิบสาม ตีหญ้าให้งูตื่น จงก่อกวนเล็กน้อย เพื่อดูว่าศัตรูอยู่ตรงไหน เพราะบางครั้งการทำให้ตกใจจะทำให้ศัตรูเผยไพ่ที่ซ่อนไว้โดยไม่รู้ตัว ตอนหน้าจะพาเข้าสู่กลยุทธ์แห่งการหยั่งเชิง เมื่อคุณยังไม่รู้ว่าศัตรูซ่อนอะไรไว้ในพงหญ้า จงตีลงไปเบาๆ แล้วดูว่าอะไรเคลื่อนไหว